ทำไมไม่ยอมออกครับ ทำไมครับทำไมไม่ยอมออกครับนี่ไง มันกอด หมอเราเลยอะ
กอดน้องผู้ช่วยค่ะจะงับน้องผู้ช่วยอยู่
อ้าวออกมาแล้วเหรอ
ครับ
แล้ว
อะไรกลัวอะไรกลัวอะไร
หมาทิ่มตูดเลย
จับได้นะครับ
ไม่นะ
นี่นะครับนี่นะครับลูกสาว คิดตานะ เก่งมาก ไม่ยอมใครเลยเหรอไม่ยอมใครเลยเหรอเราอ่ะ วันนี้มีฉีดยาฆ่าเชื้อป่ะครับ
ไม่มีแล้วค่ะแต่เดี๋ยวดูแผลก่อนถ้าแผลโอเคไม่ต้องฉีดแล้ววันนี้
โอเค โอเค เห็นไหม แต่ก่อน
ไอ อ้าปากเขาเจ็บแผลเหรอ
เปล่าเขาอย่างเงี้ยฮะ ใครจับเขาไม่ค่อยได้ นี่หายซ่าไปเยอะเลยตั้งแต่
อืม
ทำหมันนะ
ว่าสองเจ้าของ
ทำแผลเนี่ย
กลัวกลัว
ดูหน้ามัน
ได้ข่าวมาเหมือนกันนะ
แอบเลียเปล่าเนี่ยแอบ
โห
ก็น่าจะแอบเลียบ้าง
เริ่มลอกๆแล้ว
ใช่
เจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียว
ดูมือดูมือดูมือได้ดูมือ
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เจ็บนิดเดียวเอาดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาดิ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 มันเริ่มแบบเริ่ม
มีฤทธิ์นะนะนะดูดู
เอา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 
เฮ้ยอยู่นิ่งๆเอาดิ ไม่เอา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 แป๊บเดียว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  แป๊บเดียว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 
เป็นไงบ้างคะแผล
โอเคแผลแห้งดีเริ่มติดแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ไม่เอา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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว
แป๊บเดียว
คูทำไม
ไม่เอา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 
แมวจะเจ็บกว่าต้องผ่านหลายชั้นกว่าจะถึงข้างใน เย็บเจ็บ แต่ใส่เสื้อแล้วเสื้อมันก็ไม่ปิดแผลเลย
ใช่ครับ มันไม่ได้เลียจนเละนะ
อืม
ได้ไหม
เพราะตอนช่วงเนี้ยเขาจะเริ่มคันนะคะแล้วเขาก็เลยพยายามที่จะแบบ เลียออกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเสร็จแล้ว
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเดียวเอง
อีก5วันคือ14มาตัดไหมใช่ไหมคะเดี๋ยวหมอทำอันนี้เผื่อไปให้ถ้าสมมุติว่าเขาเลียจนหลุดเดี๋ยวเจ้าของกระแปะเองก็ได้นะก็คือใช้เบตาดินเหมือนของคนนะคะอุ้ย
ครับ โอเคครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้ามันหลุดแล้วเจ้าของเห็นแล้วว่ามันบวมหรือก็พามาก่อน
โอเคได้ครับ
นะ
เรามีเบตาดีนหรือเปล่าที่บ้าน
ไป กลับที่ได้
มา
ไปกลับบ้านกลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็ว
มาเร็ว
จำได้แล้วออดี้ที่มันฟื้นแล้วทำคอตก
จริงเหรอมันคอตกเลยอ่ะ
ทำคอตกคือ
คือแบบอยู่ในนั่งอยู่ในกรงก็ฟื้นแล้วนะคะจะกัดจะอะไรแล้วแต่เอาหัวทิ่มไว้ก็เลยให้กลับบ้านอีก
โดนไหมไม่โดนเลยอีกอะ
โดน
วัน
อ๋อ
ครับทุกคนต้อง
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โดนใครเล่นกับมันต้องโดน
ได้ข่าวมาอยู่ออดี้เนี่ยไม่เอาแกงส้มเนี่ยรู้เปล่าใช่ไหม
พูดเลย
ไม่เอาแกงส้มเนี่ยรู้เลยเนี่ยรู้
ซ่ามาก ขอให้บอก
เดี๋ยว ทำเผื่อไปให้2อันแล้วกันค่ะเผื่อหลุดเพราะว่าหลุดเราจะได้แปะเลยเนาะ
ครับ
งับก็เหรองับก็เหรองับไม่ได้หรอก
โอเคเรียบร้อยแล้วรอด้านนอกได้เลยค่ะ
เดี๋ยวต้องเอา